เลยนะคะ ไม่ว่าวันนี้จะเลือกรุ่นเล็กสุด รุ่นกลางหรือรุ่นใหญ่ ประกันศูนย์ให้ หนึ่ง ปี เป็นศูนย์ Xiaomi เข้าได้ทุกศูนย์ มีศูนย์ทั้งหมด สิบหก แห่งทั่วประเทศนะคะ อยู่ใกล้ศูนย์ไหนเข้าได้หมดเลย เดี๋ยวแอปไปยืนข้างหลังให้ ใครอยากเห็นวิธีการเปลี่ยนตัวไส้กรองบอกนะคะ ตัวไส้กรอง แต่สองรุ่นนี้เปลี่ยนไม่เหมือนกันนะคะเอ่อคว่ำคว่ำหัวลง ถ้าเป็นตัวเล็กเนาะ คว่ำหัวลงแล้วก็หมุนถอดไส้กรองออกมา สำหรับตัวนี้ก็คือถอดหัว <laughs> คือกดตรงข้างๆพร้อมๆกันมันจะเป็นสปริงนะคะ กดแล้วก็ดึงตัวมอเตอร์ออก แล้วก็ดึงไส้กรองเปลี่ยนแค่นั้นเลย วิธีทำความสะอาดตัวเครื่อง โฟร์ lite มีคาร์บอนกรองมีค่ะ มีทุกรุ่นเลยค่ะ ตัวนี้ก็มีนะ คือตัวคาร์บอนกรองกลิ่นจะอยู่ข้างในดูไหมคะ เดี๋ยวแอร์แกะให้ดู นี่ขอให้ถามอยากโชว์มาก กดอย่างนี้นะคะ เป็นสปริงอยู่ซ้ายขวา นี่คือ โฟร์ lite นะ ตัวเองนี่คือตัวอย่างของการถอดเครื่อง โฟร์ lite ในห้องที่มีขนาด ยี่สิบห้า แต่ไม่เกิน สี่สิบสาม ตารางเมตรนะคะ จะเป็นห้องนอนก็ได้ ห้องนั่งเล่นก็ได้ทุกห้องเลย ด้านบนนะคะ เป็นมอเตอร์ ซึ่งเป็นพัดลมตัวใหญ่เลย แล้วก็หน้า ด้านหน้าที่จะปล่อยลมออกมานะคะ เต็มตลอดพื้นที่เลยตัวเอง ออกแบบมาคือดีงามสวยงามด้วยค่ะทุกคน แป๊บนึงนะคะ หาที่วางก่อนนะ แป๊บนึงจะร่วงไหม เนี่ยค่ะ ฟิลเตอร์ดึงออกมาเฉยๆเลยค่ะ ข้างในสุดเป็นฟิลเตอร์ของคาร์บอน เป็นคาร์บอนเป็นถ่านกัมมันที่ช่วยดูดซับกลิ่น แล้วก็ได้ทุกกลิ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสัตว์เลี้ยง กลิ่นทรายแมว กลิ่นอาหาร กลิ่น เอ่อ ถังขยะ เฮ้ยมันได้หมดเลยอะควันไฟควันบุหรี่ได้อยู่แล้วค่ะ ควันไฟควันบุหรี่เนี่ยจะเป็นอนุภาคใหญ่เลยนะ คือแบบอยู่ตรงกลางเลยเป็น HEPA คือชั้นแรกเป็นขั้นต้นนะคะ ขั้นต้นชั้นแรกนะคะ ก็จะเป็นพวกขนสัตว์เนาะหรือว่าฝุ่นที่มันเป็นฝุ่นขนาดใหญ่ในห้องเราอะค่ะเพื่อนๆนะ ทีนี้ไส้กรองตรงกลางจะเป็น HEPA สิบสาม นะคะ HEPA filter สิบสาม ก็กรองพวกมลพิษในอากาศเลยนะคะ เป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ สารก่อภูมิแพ้ที่มันเล็กกว่าพวกพวกขนสัตว์อะค่ะจะอยู่ตรงกลาง แล้วข้างในสุดเป็นคาร์บอนค่ะทุกคนนะทีนี้ฟอร์มาลดีไฮด์ได้ไหมได้นะ ใครทาสีอยู่ข้างนอก เราเลี้ยงน้อง baby อยู่ใช่ไหมคะทุกคน พวกกลิ่นพวกนี้กลิ่นสารเคมีมันจะซึมเข้ากระแสเลือดนะคะ คือจะเป็นอนุภาคที่เล็กมากเออดังนั้นนะสูดดมเข้าไปเนี่ยเข้าสู่กระแสเลือด ตัวนี้กำจัดได้ดูดซับได้หมดเลยนะคะ เป็นคาร์บอนทั้งหมดทุกรุ่นเลยค่ะ จะเป็นรุ่นใหญ่จะเป็นรุ่นเล็กตัวนี้ก็เป็นนะคะ ตัวนี้ก็มีคาร์บอนอยู่ด้านในสุดนะแต่ตัวนี้ตรงกลางจะเป็น HEPA สิบสอง นะคะ ชั้นตรงกลางเป็น HEPA สิบสอง ชั้นแรกเป็นขั้นต้น ขั้นต้นก็คือเป็นการดักจับพวกฝุ่นละอองขนาดใหญ่นะคะ พวกขนสัตว์ เกล็ดขนมปังเล็กๆ ฝุ่นตามที่เราแบบฝุ่นผ้าค่ะเพื่อนๆ จะติดอยู่ชั้นนอกทั้งหมดเลยนะคะ เวลาที่เพื่อนๆแบบสลัดสลัดผ้าขนหนูสักผืนหนึ่งสมมุติว่าจะไปอาบน้ำหยิบผ้าขนหนูมาสลัดเนี่ยฝุ่นพวกนี้โดนดูดหมดเลย จริงแล้วจะติดอยู่ข้างนอกนะคะ ทีนี้เวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆ ทุกคนจะพบว่า ฝุ่นในห้องน้อยลงไปมากๆ เปิดไว้ตลอดเลยนะ อย่ากังวลเรื่องค่าไฟนะคะทุกคน ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ค่าไฟน้อยมากๆ คือแบบมันไม่ได้กินไฟเยอะเลยอะ่ะ มันจะมีตัวแปลงไฟนะคะ ตัวนี้คือใช้ไฟน้อยมากๆจนถึงขั้นเขามีตัวแปลงไฟของเขามา ต้องใช้เป็นของเจ้าของนะทุกคน ห้ามใช้ สมมุติว่าเราทำสายหายแล้วจะไปซื้อสายอื่นมาแปลงบ่ได้เด้อ ไม่ได้นะคะ เขาห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ให้สั่งซื้อจาก Xiaomi Thailand เท่านั้น แอร์ลืมตอบคำถามใครไปไหม pre-order ไม่เกิน สามสิบ วันนะคะ ลูกค้าขาไม่เกิน สามสิบ วันนะ ก็คือแบบถ้าสั่งก่อนได้ก่อนนะคะตัวเองก็แต่ว่าตอบไม่ได้เลยว่าจะได้ตอนไหนนะคะ ก็คือแบบมันมันมันทุกแพลตฟอร์มแล้วค่ะ ไม่มีของส่งเลย จริงนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากได้ Xiaomi นะแอปพูดเลยว่าคุณภาพคือเลิศรีบรีบสั่งนะคะ ส่งให้ไม่เกิน สามสิบ วันทุกตะกร้าตัวเองเลือกได้เลยนะ คือแอเอามาทุกตะกร้าเป็นของ Xiaomi มอค่ะ Xiaomi Thailand ทั้งหมด เพียงแต่ว่าบางตะกร้าเขาจะมีส่วนลดไม่เท่ากันนะคะ ตอนนี้รู้สึกตะกร้าที่ สาม จะถูกสุดเนาะ เดี๋ยวแอบไปดูราคาแป๊บนึง